ข้อเสนอนี้ก็จริงๆแล้วมีมาได้สักพักแล้วเนาะจะเป็นข้อเสนอของตัวส่วนของ T77 แล้วก็ Tiger 131 นะครับผม ถ้า T77 ผมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่แต่ผมว่าก็พอได้มันจะเป็น คล้ายๆ 69 แต่ 69 มันจะเป็นรถถังกลางเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะเป็นรถถังหนักซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติก็ปืนก็น่าจะโอเคกว่า หน่อยหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ส่วน Tiger 131 อันนี้ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าก็ตามแล้วต้องการรถเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอะไรเงี้ย แล้ว หรือชื่นชอบเยอรมันเป็นการส่วนตัวหรือว่าแบบว่าเล่นรถเยอรมันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม Tiger 131 เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับผม เนาะ ข้อเสนอนะครับผมจะมีให้ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับผมพฤศจิกายนก็คือ28 วันที่ 28 ที่ผ่านมาเวลา 16 นาฬิกานะครับผมจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับผมเวลา 16 นาฬิกานะครับผม ส่วนเรื่องรายละเอียดผมจะไม่ขอพูดถึงนะ แล้วก็ภารกิจคูณ 5 นี้ก็น่าจะเป็นของคันนี้เท่านั้นนะครับผมแพ็กเกจจะมี 3 แพ็กเกจเนาะเป็นที่ว่าโล้นๆแล้วก็มีของเพิ่มเติมมานะครับผมราคาที่เพิ่มตามนั้นนะครับ ของ Tiger 131 ก็เหมือนกันนะครับผมว่า Tiger 131 เนี่ยก็ เวลา ข้อเสนอก็เหมือนกันนะครับผม มันไม่น่ามีอะไรเนาะตรงนี้พี่เป็นพิเศษ อ๋อของ131ครับผม131ควรจะได้ตัวคนรถที่มี BIA หรือว่าพี่น้องร่วมรบเนี่ยนะครับผม ด้วยนะครับผมเป็นความสามารถที่ศูนย์นะครับผม อันนี้พิเศษหน่อยเนาะข้อเสนอประมาณนี้นะครับผมว่า อย่าลืมว่าข้อเสนอจะออกจากร้านไปตอน 4 โมงเย็นหรือว่าตอน 16 นาฬิกานะครับผมบ้านเราตามนี้เนาะประมาณนี้ครับ